เวลาส่งนะครับ ขาหลักเหยียบได้ นักกีฬาพร้อมครับ ทั้งสองทีมพร้อมนะครับ 0 0
ไปจับมัน
วัดใต้ได้แต้ม1 0วัดใต้ได้แต้ม
เอาขามเน็ตไปสุดตัว ขามแล้วของขึ้นมาอยู่
2 0 ฟอร์แลนด์ได้แต้ม1 2ฟอร์แลนด์ได้แต้ม2 2วัดใต้ได้แต้ม ตะกร้อระวังนะครับอุบัติเหตุนะครับระวังด้วยนะครับ
จะได้ลูกตะกร้อหรอ แต่ดอกว่า
โอเคครับนี่ก็เป็นอีกคู่นะครับที่ถือว่าถูกคู่อาจจะไม่ถูกเวลา นะครับ
3 2วัดใต้ได้แต้ม4 2 5 2ฟอร์แลนด์ได้แต้ม 3-5
โอเคครับต้นเกมครับ คู่นี้โอ้ย เจ้าฟอร์ดแล้วก็เจ้าเลน
วัดใต้ได้แต้ม
คู่หูครับสายเดิมพันครับสายรายการฟอร์ดเลน นะครับชุดสีดำครับ วันนี้โคจรมาเจอกับของจริงครับ วัดใต้เอ
6-3
วัดใต้เอส่ง แล้วก็เจ้าเลนครับตรงนี้โอ้ย ชัดเจนครับ หน้าซ้าย
ฟอร์เลนได้แต้ม
ตัวทำหมายเลข18เจ้าเลน เลน L
4-6
ฟอร์ด LA ฟอร์ดเสียงกงตัวเดียวกันครับ101 100% ลูกนี้ออก
ออก
เจ้าฟอร์ดเสียงกงครับหมายเลข2ถือว่าเป็นรุ่นพี่ลายคาม สายเดิมพันครับโซนภาคอีสาน
5-6
คู่หูสายเดิมพันครับฟอร์ดเลน เปิดมาลูกหยอดแล้วก็เกี่ยวจังหวะนี้ยัง กู้ลูกนี้โอ้โห
ฟอร์เลนได้แต้ม
วัดใต้เอ เสียจังหวะไปเหมือนกันครับโอ้ยสนามมันลื่นมันแรงไม่ได้นะครับ คู่นี้ครับวัดใต้เอนะครับเป็นรุ่นพี่ เป็นไอดอลของคนในสนามครับเป็นความใฝ่ฝันของน้อง
6-6
ๆแบบอย่างของการกีฬา ทีมวัดใต้เอ ลูกนี้ก็ไม่พลาดครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ นิววัดใต้ครับเอ
7-6
นิวเอครับหมายเลข2ครับตัวทำครับหน้าขวาครับเปิดเกมไปแล้วก็เจ้าเลนลูกนี้ โอ้ฝังครับ
ฟอร์เลนได้แต้ม
ท่านผอ.สำล้านท่านผอ.โรงพยาบาลว่าโอ้โหไปเอาบอกจกมาขุดนะครับ คุกกี้สูสีครับอยู่ที่จังหวะครับ แล้วก็หัวใจ
7-7
7 เท่าครับ เกมถ้าแพ้นี่ไปโอกาสตกรอบมีสูงเหมือนกัน ชนะแพ้2 ครั้งนี่ ตกรอบนะครับ ส่วนจะทำดีวันนี้ปากไว้เก่งครับอุณหภูมิ
8-7
ความแม่นในสนามให้ความเป็นธรรมนักกีฬาทั้งสองทีมครับไม่มีส่วนได้ส่วนเสียครับเจ้าเลนลูกนี้โอ้โห
วัดใต้ได้แต้ม
โอ้ยสนามซึ่งเหตุ จังหวะมันขยับไม่ได้ครับเทคไม่ได้ครับเทคตัวนี่เลื่อนเลยนะครับ พี่น้องก็มายางเรื่องครับ
9-7
วัดใต้เอครับ ลูกนี้เจ้าฟอร์ดชงมาแล้วก็โอ้โห
ฟอร์เลนได้แต้ม
ตัวทำครับ หน้าซ้ายหมายเลข12 8ครับเจ้าเลน เราไปยังครับรุ่นพี่ครับวันนี้วัดใต้เอวันนี้มาด้วยใจ
8 9
เก่งมากเก่งน้อยไม่ว่ากันที่สำคัญไหน หัวใจต้องเกินร้อยนะครับ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ก็สำรองมีสจ
เอาตะกร้อมาเนี่ยตะกร้อที่สองหน่วยนั่นเองพอดีสั่งป๋าดมไปหาลูกแต่ว่าสั่งแล้วหามือหรอถ้าว่าป๋าดมมาสั่งเขาส่งไปทางไหนเด็กเขาส่งไปทางเล่าวส่งกันจังมาไทย มันส่งไปทางไหนตอนนี้เคอรี่ มันส่งไปเยี่ยงกันก็อีกส่งโค้งมาเมืองสวงดิ สั่งไว้เอาหามือหรอไหม โอ้ย เงินก็สดใจสดไปแล้วครับตั้งตะกร้อไปหาลูกคือมันเล่าไปเตะสนามแรกพวก โอเคครับขอบคุณป๋าก้อยเก่งครับอาจารย์วรพงศ์ปทุมเมฆ อดีตนักตะกร้อจังหวัดทีมจังหวัดร้อยเอ็ด
อย่าพร้อมนะครับ 10 8
เอาละครับคู่ขี้นะครับกลางเกม มาที่กลางทางเจ้าเล่นี่ ขยับมาหายใจลดต้นคอ ผู้เบลบอกว่าโอ้ มันเล่นบ่ได้มันขึ้นบ่ได้มันเทคบ่ได้สนามมันอุปสรรคมันหลาย นะครับท่านผอ.วันนี้
9 10
นี่คือของจริงของแท้นะครับ เจ้าฟอร์ดส่งมาแล้วก็วันนี้วัดใต้ลูกนี้ ไม่มีเกินคำบรรยายครับวันนี้ท่านผู้ใหญ่เพชรบัวเลิงวันนี้ ท่านผู้ช่วยอำไพ
นักกีฬาเปลี่ยนแดนครับขอบคุณครับท่านสจ
สองทีมเปลี่ยนแดนครับโอเคครับ คู่ต่อไปครับหลังจากคู่นี้แข่งเสร็จนะครับ วัวกระโดดพบกับแอดมินเกมครับวัวกระโดดแอดมินเกมในสภาพความพร้อมแล้วก็เลยไปที่ทีมป๋าโดมแล้วก็อันเคพีนะครับเป็นคู่ถัดไปอีกทีนะครับ
พร้อมนะครับ 11 9
วันนี้ขอบคุณกองอาสาสาดินแดนจังหวัดร้อยเอ็ดครับอสแมวแล้วก็อสดูดีแล้วก็ทีมงานนะครับวันนี้ต้อนรับนะครับ ขอบคุณแอดมินเกมแล้วก็วันนี้เพจตะกร้อ เบบีนะครับตะกร้อบ้านๆแอดมินเกม เบิ้งลูกวันไหวเบิ้งว่าท่านนะครับบ่ได้มาเบิ้งบ่ข้างสนามบ่ได้ชมสดๆเปิดเพจตะกร้อ เรียกว่าตะกร้อยังก่อนตะกร้อเบบีนะครับเบบีแอดมินเกม ที่จริง
10 11
ก็มี อุปกรณ์กั้นนะครับแต่ว่าวันนี้มัน ฝนตกหมู่บ้านเล็กน้อยก็ โอ้โห
ดี
วัดใต้ทำดีเหลือเกินครับ
สวัสดีครับ เจ้าตีคู่ใดนะครับนี่ครับคู่ต่อไปครับผมนะครับ
ทดสอบตัวทำนะครับ ยก
ก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้มาบรรยายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามเพจใหม่ไว้ด้วยนะครับ
12 10
เพจเดิมนะครับตะกร้อบ้านๆลุยสานบ้านเฮานะครับนี่เพจใหม่นะครับ
โอเคครับ มีสีสันที่ข้างสนามเกิดขึ้นแล้วครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
เจ้าโอ้ เจ้าฟอร์ดชงลูกนี้ หมายเลข2ก็ฟอร์ดเสียงกง
นะครับคู่ต่อไปนะครับก็จะได้ทำการลงเตะนะครับ
เจ้าเลนครับปิดสกอร์
ก็
หายใจลดต้นคอมาที่
ฝากด้วยนะครับ เพจใหม่นะครับ
ปิดสกอร์
พร้อมนะครับ
วันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสวงทั้งวันเลยนะครับ
11 12
เลน LA อ้าว
วัดใต้ได้แต้ม
ชนะไปยืนครับ แพ้นี่ รอชี้ชะตาในนัดสอง
13 11
แพ้สองนัดติดตกรอบนะครับรายการนี้ เจ้าเลนครับโอ้โหเรียบร้อย วันนี้ขอบคุณท่านผู้จัดการร้านยันการยางครับวันนี้ให้การสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณพี่น้องกองเชียร์นะครับ มีสองสนามครับรุ่น VIP 40 อัพที่
12 13
สนามตะกร้อตลาดเทศบาลครับห่างวัดบ้านหนองเม็กมีสองสนามครับ โอ้โห
นะครับเจ้านิวนะครับนิวเตะซ้ายนะครับมาจากสกลนครนะครับเป็นตัวเตะซ้ายที่
ตัวทำครับ ชัดเจนครับวัดใต้
เตะดีนะครับเตะได้ทุกจังหวะนะครับ
ชัดเจนดีเหลือเกินครับที่
ผมทำไฮไลท์ลงเพจอยู่นะครับไปดูนะครับเจ้านิวเตะซ้ายนะครับ
ขนาดสนาม เล่นได้ 60% 70% นะครับ
14 12
14-12 นะครับโอ้โหเจ้านิวเสิร์ฟตัดยอดไปเอาฟอร์ดหนึ่งยกขึ้นสวยๆให้เลนโอ้โห
100% เพราะว่า ความพร้อม
ยกสั้นๆอย่างนี้ก็ไม่พลาดนะครับ
เหลือเกินครับโดยเฉพาะความหล่อนี่ไม่ปานีใครเลยครับเจ้าเลน LA
นะครับขออนุญาตไปวอร์มก่อนนะครับว่าคู่ต่อไปจะได้ลงทำการแข่งขันแล้วนะครับอันนี้ขออนุญาตไลฟ์
คู่ขาครับสายเดิมพัน
13
ยาวๆเลยนะครับ
14
ไม่ขอตัดการถ่ายทอดสดเลยนะครับก็จนกว่าจะหมดรอบแรกแล้วกันนะครับ
นะครับแล้วก็ลูกนี้ โอ้โหหมายเลข2ครับ หน้าขวา ตัวทำ วัดใต้นี่ชัดเจนนะ ถือว่าเป็นแบบอย่างถือว่าเป็นไอดอลของ น้องๆ
15 13
ข้างสนามครับ เปิดมาครับหมายเลข2ครับวัดใต้ยังได้อยู่ โอ้โห กติกาครับลูกพูดลูกไหลนี่ถือว่าเป็นกติกาที่เล่นได้เล่นต่อนะครับดุลพินิจของอาจารย์มานิป๋าก้อยเก่งครับสุดยอดครับเยี่ยมยอดเยี่ยมยุทธ
14 15
เอาคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ เมื่อสักครู่ โอ้โห คู่หูวัดใต้เนี่ย ถือว่ามาแรงเหลือเกินครับในทัวร์นาเมนต์นี้นี่เป็นนัดแรก ชนะไปยืนครับ
16 14
เจ้าฟอร์ดชงมาสวยครับนี่เคาะ หวังลูก
ก่อนเลยแม่แต้ม
แอดมินเกมนะครับวัวกระโดดครับในสภาพความพร้อมนะคู่ต่อไป
15 16
โอ้โห ชงนี่มันรู้สึกว่ามันจะขมเหลือเกินครับชงห่างแต่ตัวทำนี่หมายเลข8ตัวชงหมายเลข8ตัวทำนี่2ครับ โอ้แมม เอาปากไว้เก่งเอานักกีฬาช่วยด้วยครับเอาลูกสำรองด้วยนะครับ แมม แต่ก็สำรองเรา
พร้อมนะครับ17 15
โอ้โห พวกที่สูสีครับหายใจลดต้นคอกำลังที่จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายในเกม ทำดีแค่ไหนครับ เจ้าเลน ความหล่อไม่
16
มีใคร
17
มาดแมนเอา มีหลุดให้เห็นเหมือนกันนะครับ
18 16
เอาละครับผู้ที่สูสีครับ พื้นล่างไม่แน่น คุมเทค
17 18
control ลูกไม่ดีนะครับเพราะว่าสนามมันมีอุปสรรค ชงไกลแล้วก็ เรียบร้อยลูกนี้
ดี
ชัดเจนครับ ลูกดีครับในสนามชัดเจนครับอาจารย์ป๋ากล้วยเจ๋ง
19 17
โอ้ยแค่ยืนซื่อๆกับว่า ใช่ยืนก็ไม่ได้แล้วครับสนามมัน โอ้โห เอาแค่มายืนแล้วก็จะ control ลูก เท้าล่างนี่ก็ยืนไม่อยู่แล้วนะครับ ขี่ไข่น้ำมันหลายครับ เมื่อวานผู้ซอยดุนมากขูดออกว่ามันออกครั้งหลังแต่ว่าฝนมันตกอีกมันจะ สนามอาจจะได้เคลื่อนอาจจะย้ายสนามนะครับ เพราะว่า เอาตะกร้อด้วยครับลูกตะกร้อด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ณัฐวุฒิขันบุรีนะครับจากวัดอาทิตย์ภูเก็ตท่านผู้ช่วยอำไพโคตุราชนะครับท่าน จากนนทอท่านผู้ใหญ่พนศรีอวนศรีนะครับพี่น้องน้องพื้นน้องก่อเฮ้า
ฟอร์เรนต้มเดียว20 17
เอาละครับกลายเป็นจังหวะ เกมนี้แล้วก็โอ้โห ยังรักษา จะโกงตายได้หรือเปล่าครับสองเกมไพ่ของทางด้านวัดใต้
18 20
ดีแค่ไหนถามเจ้าฟอร์ดเจ้าเรนดู จะโกงตายจะทำยังไงเอาละครับตอนนี้ โอกาสเป็นของเจ้าเลน นี่ จะโกง
ฟอร์เรนได้แต้ม
มีดราม่าเกิดขึ้นหรือเปล่าครับโกงตายหรือเปล่าเจ้าฟอร์ดเจ้าเลน
19-20
หลอดพ้นจาก2จังหวะเกมหอยได้ยังไง ได้ยังไงได้ยังไง
เกมนักกีฬาเส้นหลังครับ
โอ้โห
ผลการแข่งขันนะครับวัดใต้ชนะฟอร์เรนด้วยสกอร์21-20
สุดยอดครับ
ต่อ19นักกีฬาสัมผัสมือ
ทำดี